น่าจะได้เคลียร์นะคะ น่าจะได้เคลียร์สวนหลังบ้านก่อนที่ฝนจะตกมานะคะ ถ้ามีฝนจริงๆนะคะ โห หญ้าก็ จะหนาแล้วก็จะงามมากเลยนะคะ มีตะไคร้ที่ปลูกเอาไว้มันก็สู้หญ้าไม่ได้นะคะ หญ้างามกว่า มีเสาวรสก็ ขึ้นบนต้นไม้บ้าง ไปตามรั้วบ้าง คุณลุงจะรื้อกล้วยอันนี้ทิ้งบอกว่ามันไม่งาม แต่ความจริงมันไม่เกี่ยวกับว่ากล้วยมันไม่งามหรอกนะคะ เกี่ยวตรงที่เราไม่ได้ให้ปุ๋ยมัน อืม เราไม่ค่อยได้ดูแลเห็นไหมคะ มันจะงามได้ยังไงนะคะ ป้ายังอยากเอาไว้อยู่ สวนกล้วยหลังบ้าน เครือเถาของเสาวรสนะคะ ก็จะเลื้อยมาตามต้นกล้วยนี่แหละ มัน ไม่รู้อะไรมันมารุมมาตุ้มกันไปหมด <laughs> ก็ต้องเคลียร์พื้นที่เอาออกบ้างนะคะ แต่กล้วยนี้ยังอยากจะบำรุงดูแลดูอีกสักหน่อยนะคะ แต่ต้นกระถินน่าจะได้เอาออกนะคะ ตรงนี้ เสียดายมากเลย ข่าเหลืองของป้านะ ตรงนี้เป็นข่าเหลืองนะคะ เหลือนิดเดียวเอง คุณลุงก็กำลังรื้อหญ้านะคะ อยู่ที่หลังบ้านนี้รกมากเลยนะคะ รกมากเลยหญ้า ต้องตัดต้นเพกาออกจากตรงนี้ ก็เสียดายอยู่นะ คุณลุงถ้ามันเกิดอีกก็อาจจะเอาไว้ก็ได้เด้อนี่ เพกากลุ่มนี้นี่
โครงการเกิดอยู่ดอก
อืม เสียดายอยู่เนาะ เอาไว้ก็ได้ ต้นใหญ่ก็ตัดทิ้งหมดแล้ว เหลือแต่ตอตรงนี้ก็เอาไว้ก็ได้เนาะ ตรงนี้ก็เป็นดอกไม้เมื่อก่อนนี้ที่เรายังไม่เอากล้วยมาปลูก ก็ปลูกประดับไว้ตรงนี้นะคะ มันก็สวยงามอยู่นะคะ ต้นอันนี้ นี่ถ้าใบด่างนี่แพงเชียวนะเจ้า <laughs> ชนิดนี้ถ้าใบด่างก็แพงมากนะคะ สีบ้าน ถ่ายไว้เป็นที่ระลึก เพราะว่าอีกหน่อยจะเป็นสีอะไรก็ยังไม่รู้เหมือนกัน อันนี้นี่ มันก็จะรก หญ้าก็จะงามงามค่ะ กว่าที่จะสะอาดในแต่ละปีเราก็ต้องทำความสะอาด เดี๋ยวอีกหน่อย ป้าก็จะลงมาช่วยคุณลุงเคลียร์ พื้นที่ ตัดแต่งต้นกล้วยอยู่นะคะ อย่าโอ้ยวิ่งปูดปาดปูดไปปูดมาเลยนี่น้องไหมจอง ไหมทองก็วิ่งมาหาตาบ้างหายายบ้าง วิ่งหาตาบ้างยายบ้างก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ อย่ามา ออกมาลูกอย่าไปเคืองตามาเลยอย่าไปเกะกะตา น้องไหม มาลูกมาหายายเร็วอย่า มามาพี่อะพี่ <laughs> อย่าไป อย่าไปเกะกะคุณตาลูกอย่าไปเกะกะตาเดี๋ยวมันอันตรายกับน้องไหมด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายกับหนูด้วยนะคะ ดูเครือเถาของหญ้าโอ้โห ขึ้นไปซะเยอะเลยนี่ โอ้โหชีวิตของ ต้นฟ็อกเทลก่อน รั้วทางด้านโน้นก็มีเสาวรสมีอะไรต้องไป เอาหญ้าออกด้วยให้มันไปตามให้เสาวรสไปตามรั้วนะคะริมรั้ว ดูคุณลุงลื้อโอ้โห เยอะนะคะรกมากอันนี้คือหลังหลังบ้านหลังครัวนะคะ อันนี้หลังห้องน้ำ ก็จะมีครัวตรงนั้นด้วยนะคะครัวเราเรียกว่าครัวนอกนะคะลานซักล้าง ก็จะเป็นครัวนอกเป็นลานซักล้างนะคะตรงนี้แต่เราไม่ค่อยได้ออกมาใช้งานเพราะว่ามัน หน้าฝนก็จะอยู่ข้างในหน้าแล้งก็ จะไม่ค่อยได้ออกมาเนื่องจากว่า เราออกไปทำงานข้างนอกตลอดกว่าจะเข้าบ้านก็ค่ำมืดอะไรแบบนี้เนาะ แต่ต่อไปน่าจะได้ใช้บ้างอยู่นะคะ ต่อไปน่าจะได้ใช้หลังบ้านอยู่ ดูสิตำลึงมันขึ้นไปจนถึงบ้านแล้วนั่น เหมือนไม่มีคนอยู่เลยเนาะเหมือนบ้านร้างเลย แต่โซนนี้เราก็ไม่ค่อยได้ออกมาใช้งานมันจริงๆด้วยนะ แต่ถ้ารื้อออกทำความสะอาดดีๆมันก็น่ามา มาเอ่อ น่าที่จะออกมาใช้ ประโยชน์อยู่นะคะ เพราะว่าตรงนี้ ป้าก็ทำลานซักล้างเอาไว้ด้วยนะคะ แต่ส่วนมากมันออกมายาก <laughs> มันรกมันอะไรก็ไปแต่หน้าบ้านตรงนู้นกันเลยนะคะ นี่ดูสิ งานสวนไม่ใช่จะง่ายๆอู้คุณลุงยังไม่ได้เอาอันนี้ออกไปทิ้งหรอคะ ต้องเอาออกไปทิ้งหน่อย อะไรลูก มีอะไรน้องไหม น้องไหมเจออะไรลูก ไหมเจออะไร มีอะไรคะ อย่าไปใกล้นะน้องไหม เจออะไรลูก น้องไหมเจออะไรเนาะนี่ เอาสงสัยได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้ามั้งเสียงคนพูด ก็เลยนึกว่าจะอยู่ตรงนี้เหรอน้องไหม น้องไหมเลยคิดว่ามันเอา <laughs> ตกใจ ก็เป็นเด็กน้อยเนาะน้องไหมก็เป็นเด็กน้อยบางทีก็กลัวนะคะกล้ากล้ากลัวกลัวก็ตกใจด้วยนะคะ เวลาเขากลัวเขาก็วิ่งมาหาคนนี่เหมือนเด็กๆเลยน้องไหม คุณตาก็กำลังรื้อเลยนะคะ โอ้โหเก่งเก่งเก่ง <laughs> คุณลุงเก่งมาก <laughs> รื้อออกมาแล้วนะคะเครือเถาหญ้าเยอะแยะเลย แต่ไม่ใส่ถุงมือเจ้านี้ทำงานน่าจะใส่ถุงมือหน่อย ถุงมือก็มีตั้งเยอะแยะแต่ไม่ใส่